เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ปลาราดพริกทำกินเองที่บ้านนะคะ แซ่บ มากินข้าวกัน เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอมาพูดถึงประโยชน์ของปลาทับทิมนะคะ ปลาทับทิมเป็นปลาไทยน้ำจืดนะที่มีเนื้อเยอะมาก ก้างน้อย ยิ่งกระแสรักสุขภาพมาแรงเนี่ยจำนวนผู้บริโภคก็จะสูงขึ้นด้วยนะคะ ปลาทับทิมเนี่ยเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงมาก ไขมันต่ำนะคะ มีโอเมก้า-3 สูงด้วย สามารถปรุงได้หลายอย่างหลายเมนูเลย ทั้งทอด นึ่ง ย่าง ต้มได้หมดเลยนะ ว้าว ถึงขั้นตอนการทำซอสพริกแล้ว ไปดูกันเลย เย้เย้เย้คุณค่าของปลาทับทิมเนี่ย เมื่อกินไปแล้วจะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ด้วยนะ
อร่อยมากค่ะ
ป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดอุดตัน ช่วยบำรุงสมองเรา เสริมสร้างความจำให้ดีขึ้นนะคะ
รสชาติต้องออก หวานและเปรี้ยวเค็มตามนะคะ
Okay.
ไว้อย่างนี้แหละนะ ยังไม่ต้องคลุก อ้าว ใส่ไปหมดเลย
ที่สำคัญเลย คุณค่าของปลาทับทิมเนี่ย ช่วยบรรเทาอาการปวดบวมของโรคข้ออักเสบต่างๆ และช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวาน ดังนั้นการบริโภคปลาหรือน้ำมันปลาเป็นประจำจึงดีต่อสุขภาพอย่างยิ่งเลย
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ปลาราดพริกทำกินเองที่บ้านนะคะ แซ่บ มากินข้าวกัน เย้เย้